สวัสดีครับ พบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ผมมีข่าวสารความเคลื่อนไหว เพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ มาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจและท่านผู้ชมทุกทุกท่านได้รับทราบ เพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่เป็นการร้องคู่ครั้งแรกในชีวิตของสองพ่อลูกน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจแต่เป็นครั้งแรกที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการร้องคู่หรือการ featuring ในครั้งนี้ เพราะณตอนนี้เพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่มาแรงแซงทุกโค้งอีกแล้วครับ เพราะเพียงปล่อยเพลงไปได้แค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ มียอดผู้เข้าชมถึง ห้าแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยสิบหก ครั้ง และที่สำคัญนะครับ ติดอันดับหนึ่งมาแรงบน YouTube ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไปเช็คอันดับหนึ่งมาแรงนะครับ เป็นเพลงของต่างชาตินะครับ ซึ่งยอดวิวสูงมากๆเลยนะครับ ผมยังกังวลใจเลยนะครับว่าจะแซงอันดับหนึ่งขึ้นไปได้ไหม และในที่สุดนะครับ ผ่านไป หก ชั่วโมงก็สามารถแซงขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งบน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดอีหลีครับ ต้องบอกเลยว่าพลังรักจาก เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มหาศาลจริงๆครับ ต้องขอขอบคุณแทนน้องและบอสโจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ได้อานิสงส์จากการส่งข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋งและข่าวสารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นกันนะครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเป้าหมายหนึ่งวันสามล้านวิว สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งมาแรงบน YouTube และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน เพื่อติ๊กตอกสานฝัน สักวันเราจะสบาย